สวัสดีครับ ก็เจอกันในคลิปที่ 3 อีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับงานกิจกรรมวันนี้นะครับก็คือศิลปะสร้างสรรค์ไอศครีมแสนอร่อย นะครับ วันนี้น้องก้าวก็จะมาทำเกี่ยวกับ ไอศครีมนะครับ โดยจะมีแบบตัวไอศครีมให้แล้วก็มี กระดาษสี3สีนะครับให
ใช่แล้ว
้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ น้องก้าวนั้นได้ทำการวาดตามแบบก้อนไอศครีมทั้งหมด3ก้อนเนาะ
ใช่
เป็น3สี ซึ่ง แต่ละสีก็จะทำการลอกแบบนะลอกตาม ใช้เทคนิคการ Copy นะครับ หรือลอกแบบนั่นเองนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้กรรไกรตัดตามรูปทรงของเนื้อไอศครีม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำมาติด ไปตามชั้นของไอศครีมนะครับ ก็จะเป็นอันว่าสำเร็จนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเริ่มกิจกรรมก็จะมาดูว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ นะมีอะไรบ้างหนึ่งแบบ ไอศครีมนะครับ
ใช่
สอง กระดาษสี
รู้
สาม ดินสอหรือ ปากกานะครับ ในที่นี้ก็จะใช้ สีเทียนนี่แหละครับ เป็นตัวแบบตัวเขียนแบบล่างนะครับ
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่
อันที่สามคือ กาวนะครับ ใช้สำหรับติดก้อนไอศครีมไปในตัวถ้วยของไอศครีมนะครับ
เทคนิค อันนี้สำหรับระบายพึ่งไป
อันที่สี่คือ กรรไกรนะครับสำหรับตั
เฮ้ยเฮ้ย ผม
ดรูปร่างของไอศครีมนะครับ
ฟ้ามันสามารถตัดผมได้ด้วย
อ้าวนะครับ โอเคใช่มันตัดผมได้ด้วย
เกิดที่น้องเจ็บขึ้นมาที่น้องสวย
นะครับ ขั้นตอนในการเริ่มนะครับ ก็ ดูว่า เราจะใช้สีไหนเริ่มนะครับ ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างของตัวเนื้อไอศครีม
หยุดน้องสองมือ
ให้น้องก้าวตัดสินใจครับ ว่าจะเอาสีอะไรอยู่ข้างบน
อันนี้แล้วก็อันนี
สีส้ม
้
พูดด้วยครับ สีส้ม
สีส้ม
สีเหลือง
สีฟ้า
สีฟ้า นะครับ ก็ทำการ Copy
น้องเรียงไง
Copy ก้อนไอศครีมนะ
ฟ้าดู
Copy ก้อนไอศครีมก็ทำการ
ฟ้า
Copy เลยครับ
อันนี้นะ
แล้วเดี๋ยวป๊าจะ Copy ให้นะCopy ไอศครีม น้องวาดได้ไหมเนี่ย Copy ได้ไหมมองเห็นไหม
มองเห็นอยู่
มองเห็นไหมครับ
มองเห็น ว่าตรงไหน
นี่อันนี้ก็ เราก็จะได้ไอศครีมก้อนบนสุดแล้วนะครับ1ก้อน
มีเชอรี่อยู่บนหัวแบบ
เดี๋ยวเชอรี่เราค่อยใส่ทีหลังเนาะ
ในตอนนี้
อ้าวเสร็จแล้วก็สี
เรื่อง
เหลือง น้องวาดสิอ้าวมือขวา วาดตามรอยเห็นไหมรอยดำๆเนี่ยเส้นดำๆเนี่ยเห็นไหมลองดู ลอง วาดตามเงาสีดำๆครับเห็นไหม ก้อนข้างบน นั่นแหละตามเส้นเลย ดูเงาเนี่ยดูเงา นี่เงาของก้อนไอศครีมก้อนนี้เป็น แบบนี้ ดูตรงนี้สิ
อะไรเนี่ย
นี่คือก้อนที่สอง
ไม่เหมือน
ก้อนที่สองจะเป็นแบบนี้นะคร
ข้างบนมันหยดหยดหยดลงมา
ับก้อนที่สอง ก้อนที่สาม
ตัวที่สาม
ก้อนที่สามมองก็ไม่ค่อยเห็นเลย
ก็สามอันที่สามอ่ะ ไม่มีเงาเลย
เดี๋ยวเรามาก๊อปปี้แบบเอาแบบขึ้นมาวางไว้บนไฟนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวาด ภาพไป เพื่อให้เห็น เครื่องมือที่เรามีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วย เพื่อให้เห็น
มันจะได้เขียนเป็น
เงา นี่นะครับใช้ไฟ
มันจะได้เห็นเป็น
ช่วยนะครับเพื่อให้เห็นเงาเส้นนะครับชัดเจน
คนนั้นเราจะ
น้องก็จะได้วาดได้ดีขึ้นง่ายขึ้น
คนน้องนะ
น้องวาดตามเส้นเห็นไหมเห็นเส้นไหม ทีนี้ก็เห็นเส้นชัดขึ้น นะครับ เราจะได้เนื้อไอศครีมสีฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ
กระตักเนาะ
เดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัด นะกรรไกรตัดตามรูปที่ วาดไว้นะครับ ก็น้องตัดเป็นไหมไม่เป็นนะครับป๊าป๊าก็จะทำการ
น้องค่ะ
ช่วยตัดให้
น้อง
นะครับว่าน้องยัง เด็กอยู่นะครับยังทำตรงนี้ไม่ได้
ป๊าน้องชอบเอาแต่กรรไกรเล็กเท่านั้น
ป๊าก็จะตัดให้ก่อน
น้องใช้ได้แต่กรรไกรเล็ก
โอเค เนื้อไอศครีมเราก็จะสวยหรือไม่สวยก็ขึ้นอยู่กันตอนร่า
คลิปหน้า
งแบบนี่แหละครับ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอะไร
น้องดูด้วยนะน้องดูด้วยว่าป๊าทำยังไงเนี่ยเห็นไหม ตัดไปตามรูปทรงของเนื้อไอศครีม นะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆ
แล้วลงแล้วนะ ตรงนั้นเดี๋ยวหนูก็ฉีกเอาออก
ตอนนี้ปาก็ตัด เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วน้องแปะกาวเองนะ โอเคไหมครับ
โอเค
เดี๋ยวจะให้น้องแปะกาวเองทากาวแปะกาวนะครับ
ระวังนิ้ว
อ้าวนี่เลย เดี๋ยวน้องก็แปะกาวให้เรียบร้อยนะตามนี้
3
สีฟ้าอ้าวกาว นี่ครับแต่ป้าจะตัดสีเหลืองไว้ให้อีกอันนั้นน้องก็ทำเลย เป็นอยู่ใช่ไหม ก็แปะมาหลายอันแล้วเนาะ
ใช่ น้องไปเรียนแปะมากับแม่
โอเค ตอนนี้ป้าก็ตัดเนื้อไอศกรีมก้อนที่สองส่วนน้องก้าวก็จะ แปะกาวนะครับแปะกาว ทากาวให้ทั่วตรงบริเวณที่เราจะแปะนะ
มันใหญ่กรอบใหญ่อะ
ไม่เป็นไร
มันก็ต้องแบบนี้เลย
ทาเฉพาะที่ตรงส่วนที่เราจะแปะ ตรงไหนเรายังไม่ได้แปะก็ ยังไม่ต้องทา เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะ
เบ๊ะ
เลอะเทอะไปหมด
ไม่ออกอ่ะ
กดนิดนึง
ไม่ออกเหมือนกัน
ทาก่อนทาไปก่อน ตอนนี้ป้าจะตัดข้อที่สองเสร็จแล้ว
ออกมาสิเก้า มันไม่ออก
น้องกดลงนิดนึง
เนี่ย
กดลง
กดลง เก้านี้น้องใช้ไม่เป็น
ก้อนที่สองก็สำเร็จมาอีกแล้วนะแทมแทมแทม นี่นี่นี่
น้องอันนี้แหละ
อ้าวนี่นี่อ้าวทาแล้ว
ว้าวบีบออกมาได้ไง
อ้าวสองก้อนเลย อ้าวแปะครับ
สีฟ้าหาย
ไปไหนแล้วอ่ะ หาสิ ปิวไปไหน
อ้าว ไปเจอตรงตูดน้องเฉย
อ้าวมาขึ้นมานั่งทำต่อ
มันมาอยู่ตรงของน้องได้ยังไงโซนน้อง
เอาแปะเลยครับเดี๋ยวกาวแห้งแล้ว ขยับไม่ได้ ตอนจะแปะเราก็ ขยับให้ได้ตำแหน่งนะครับ
มันลื่นเมื่อกี้นี้มันลื่น วันนั้นมันลื่นไงก็เลยมันออกนอกเส้น มันลื่น
ตอนนี้น้องก้าวก็แปะไปแล้วหนึ่งชั้น
มันฉ่ำแล้ว
ต่อไปจะแปะชั้นที่สอง
ติดตลอดเลย เนี่ยลื่นจริงๆ
โอเคถูกแล้ว
ป้าน้องไปเอาป้ายังวาดเชอรี่ไม่เป็นเลยเหรอ
เดี๋ยวเชอรี่มาวาดอีกทีหนึ่ง เชอรี่ใช้ สีเทียนระบายเอาครับระบายเลยครับ เชอรี่สีอะไรครับ
เดี๋ยวก็ไปเอาตัวแบบมาให้ดู
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฟ้าจะได้เขียนเป็นไงเชอรี่
อ้าวนี่เชอรี่ระบายเลยสีแดงเชอรี่สีแดงครับ ระบายเลย อ้าวต่อไปเป็นอันชั้นสุดท้ายเนื้อไอศครีมชั้นสุดท้ายนะครับ เตรียม
หัวไอศกรีม ปะเหมือน ไอศกรีม
อ้าวโอเค วางลงไปดีๆครับ
น้องปล่อยให้ฟ้าทำง่ายๆไม่เกินเขา
ตอนนี้ก็
เสร็จแล้ว
น้องก็
เฮ้ยข้างล่าง
ระบายเสร็จแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง
อันนี้ระบายสีเอาครับน้องต้องการสีอะไร
อะ น้องอยากกลายเป็นสีชมพู
อ้าวชมพู ชมพูอยู่นี่อ้าวระบายเลยครับถ้วยไอศครีมสีชมพู
ว่าไอศกรีมอะไรเก่า มันคือขนมกรุบกรอบของไอศกรีมข้างล่างต่างหากพูดผิดแล้ว
ฮ่าฮ่า หลากสีก็ได้นะ
ลองเถอะ
ตอนนี้เราก็ได้ ตัวไอศครีมครบแล้วนะครับทั้งหมด3ชั้น3สีด้วยกันตอนนี้ก็จะให้น้องก้าวระบายสีถ้วยไอศครีมนะครับเพื่อนๆจะระบายหลากสีก็ได้นะครับถ้าดูแล้วทำตามเนี่ยก็ จะระบายถ้วยไอศครีมหลากสีก็ได้นะครับ แล้วแต่จินตนาการของน้องเขานะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอยู่ข้างใต้บ้าง
เอ๊ โอ้ เปียก
ตอนนี้
ไอศกรีม
น้องก้าวก็จะได้ไอศครีม
ตา
สำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับ1ถ้วยด้วยกัน
ก็ หนึ่งก้อนี
ม ไอศครีม3ชั้นนะครับ3 ก้อนมีอยู่3สี
หนึ่งก้อน
ตามแบบตาม กิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้กำหนดให้มาทำที่บ้านนะครับอ้าวน้องถือดีๆ
หนึ่ง ได้ไอศกรีมมาหนึ่งก้อน
อ้าว
น้องจะทำให้มันเบนๆหน่อย
นะครับ คลิปนี้นะครับก็สำเร็จลงได้ด้วยดี นะครับสำหรับคลิปนี้น้องก้าวก็ต้องขอตัว ลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe
ในก้าวเด็กนะคะ